สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมหมวดทองแดงจะมาทำเหยื่อปลาเกล็ด ปลาลื่น สองประเภทเลย แล้วก็มาห่อใส่ใส่นะครับ ว่า จะเด็ดหรือไม่เด็ดนะครับ วันนี้เรามาทำเหยื่อกันเลยนะครับ ผมซื้อมาสองถุง ถุงไม่แพงพี่น้องสิบห้าบาท สิบห้าบาทเอง สิบห้าบาท อ่าวันนี้เราทำถุงเดียวก่อน เพราะว่าใส่สองลูกใช้ถุงเดียว ก็ลงทุนไม่ถึงยี่สิบบาท ผมตัดเลย ตัดกับกรรไกรเลย เหยื่อปลาเกล็ดสูตร นี่มันมันได้ทั้งปลาดุกปลา มันมัน มันได้ทั้งปลาดุก แล้วก็ปลาหนังเขาเรียก ทั้งปลาดุกปลาหนังไอ้สูตรนี้มันได้ทั้งสองแบบ ปลาดุกปลาปลาดุกปลาช่อนปลาเกล็ดปลาขี้ขมอะไรพวกนี้ปลานิล แล้วก็ใส่เทใส่ถัง เทใส่ถัง เหยื่อ เหยื่อที่เขาใช้ตกเบ็ดอะไรพี่น้อง แต่ว่าผมจะมาห่อใส่ไส้ แล้วก็สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้พี่น้อง ธรรมดาเขาให้ขยำน้ำเปล่าเนี่ย ผมขยำใส่ไข่ไก่สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้ อ๋อใส่ไปเลย ใส่ไข่ไก่ไปเลย ทีนี้เราก็ขยำ ใส่ไข่ไก่ขยำให้มันเหนียว เพราะว่ามันเหมือนหัวเชื้อพี่น้องไข่ไก่เนี่ย พี่น้องลอง ลองเอาไปทำดูนะครับ สูตรเด็ดทำอาหาร ฝากติดตามด้วยทาง YouTube นะครับ หมวดทองแดง นะครับฝากติดตามไม่เยอะๆหน่อยขอบพระคุณล่วงหน้าเลย แล้วก็ทาง TikTok ก็มี <laughs> สนุกสนาน ขยำได้ที่แล้วมันเห็นไหม มันเหนียวแล้วพี่น้อง นี่มันปั้นเป็นก้อนเหนียวแล้ว นี่ก้อน ใส่ทีนี้ ทีนี้ผมก็มาห่อ โอ้ใส่อันนี้ตะข่ายนี่ ก็ทวงผมเอาหินทวงไว้หน่อย จะได้มันมันไม่ลอย เอาหินทวง หินหินทวงไปเลย แล้วก็ค่อยออก ใส่เยอะๆเลย บางที พอมันมันเราใส่ในนี้เราใส่ไข่ไก่มันจะหอมมันดึงดูดให้ปลามานะครับ แล้วก็ ผูกนี้ เสร็จแล้ว ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว มันเลอะเทอะไปหน่อย เสียงเพลงเรามา เสร็จไปหนึ่งลูก นี่ก็อีกหนึ่งหนึ่งลูกเอาหินถ่วงเพื่อไม่ให้อาหารมันลอย นี่มันห้อยห้อยอยู่กลางกลาง ใส่ขนาดนี้มันห้อยอยู่ นะครับ พี่น้องเอ้ย นี่เหรอใช่ สิบห้าบาทก็ได้ประมาณสองลูก ได้ประมาณสองลูกสิบห้าบาท ลงทุนสิบห้าบาทลงทุนยี่สิบบาทตีว่าไข่ไก่ตีว่าไข่ไข่ไก่ห้าบาท ยี่สิบนี่ก็โห นี่ลูกเล็ก ไม่ได้ โอเค ไหนรอปิด ปลูกผิดปลูกผิดเดี๋ยวใหม่ เอาเชือกเอาเชือกปิดปากใส่ไปห่อซะแล้ว อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ร้อยปิด โอ้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็มา แล้วถ้า เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็มาดักเลย เอาดักลูกใหญ่ก่อน ทีนี้ก็เอาลูกใหญ่ไปวาง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอ เฮ็ดต่อไปวันต่อไปเดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้จำไว้นะว่าวันนี้ผมใส่เสื้อสีนี้เดี๋ยววันมาดูจะใส่เสื้ออีกสี <laughs> พระคนพระพระ ได้ได้ได้ ปิด เอาทางปาล์มปิด กิ่งไม้อะไรก็ได้ปิดให้มันมีร่ม ให้มันมีร่มหน่อยๆ ให้มันมีร่มหน่อยๆ นะครับเสร็จ เรียบร้อย บางที นั่นแหละ หลังสงกรานต์ก็ให้มาดู <laughs> หลักไว้ก่อนสงกรานต์ใช่ไหม ไม่รู้ไว้กี่วันดี นะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องหมวดทองแดงนะครับกับอาหารสูตรเด็ดปลาเกล็ดปลาลืนปลาเกล็ดกับปลาลืนพี่น้อง ได้ทั้งสองแบบ สูตรเด็ดฝากติดตามกันฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ช่องหมวดทองแดงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่น้อง